ว่าเกมอัปเดตแล้วมันเปิด auto delete ให้เอง พอคนไปเปิดสัตว์เลี้ยงปุ๊บสัตว์เลี้ยงหายเพราะว่ามันลบเองอัตโนมัตินะฮะ โอเค เปิดดูก่อนว่ามันหายไหม Cotton Candy Cotton Candy อันไหนอะ นี่ไง ไม่หายแสดงว่าปิดไปแล้ว 68,000ครับ ตัวธรรมดาตู้นี้ ส่วน Golden Cotton Candy ตัวเดียวกันแต่เป็น Golden จาก 68,000 เป็น 200,000
เปิดลงเปิด
เปิดหาแม่งอะ
เปิดลงเปิด
เปิดหาแม่งอะ
เปิดลงเปิด
She acting like an addict, thicker than
I mean, Nas, but the hood call me Doobie.
And this one is for the champion. Ain't lost since I began.
While I'm in there, you worry, tell them on the throne. Locking in just like that.
หนาว เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่น มีอะไรเหรอ โอ้ อันนี้น่าจะอยู่10 ปีนะ เนี่ย ไอคนเนี่ย เขาบอกว่าโง่ มันเหมือนอันนี้อันกันเลยก็ไม่รู้
Come on, Jeffrey, you can do it. Pave the way, put your back.
Gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.
ผมเหลืองไม่ได้ม่วงครับจ้า
عبد الله.
โอ๊ย
เล่นยานี่แหละ
I sit by myself,
เราจะมาดูของเราว่าคนติดตามเท่าไหร่แล้ว 95 เองเหรอ
Damn, your girl so fine, but her breath is like.
แต่คนนี้ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ คือโห ติดตาม คนติดตามเยอะมาก
ทุกคนห้ามไปทำตาม มันมีไอแมปเนื้อ นี่ทุกคน
เดี๋ยว นี่แหละ คนเนี้ยมาคอมเมนต์ใส่เรา คืออ่านไม่ออก
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะไหว สงสัยตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าภาพปิด ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูว่ามองยังไงก็ไม่
問題集できた。
น่ารักมากมากเลยค่ะ น่ารักจัง โอ้ <coughs> เดี๋ยวก็ทำแบบคุณได้ไหม อะไรอ่ะ เก่งๆ แต่เราไม่อยากอ่านอันนี้นะ เนี่ย ไอ้ตรงด้านล่างตรงเนี้ย AOI AOI เราไม่อยากอ่าน
お兄ちゃん。
7อันนี้เราใช้เครื่องพ่อมาถ่ายไว้เอง เครื่องเรามันน่าจะถ่ายไม่ได้ คือถ่ายได้นี่แหละ แล้วก็อันนี้นะ
I'm on my knees.
Came from a broken home.
นี่เขาบอกว่าเราเองที่อยู่ใน TikTok นะ ถ่ายเอาอะไรอะ เอาคลิปที่อยู่ในยูทูบเบอร์เอาไปถ่ายไว้ TikTok น่าจะใช่นะ
I'm on my knees and I'm begging, 'cause I
อันนี้เราก็ชื่อแบบนี้นะ เดี๋ยวต้องไอ้ตั้งแบบนี้ด้วย เอ๊ะไม่ต้องหรอก โอ้ย เราจะมาดูชื่อของเรา ก็โอเคอยู่นะมาตั้งชื่อเยอะไม่ได้ ตั้งชื่อได้แค่นี้
หมอนดู ไหน
โอ้โอ้ โอ้ไปกดหัวใจให้เขาทำไม สวยดี ไม่ เฮียครับ อะไรเหรอ เฮ้ยอ่านไม่ออก อันนี้เรา คือเราอ่ะอ่านภาษาไทยไม่ออกเว้ย แล้วก็อ่านออกได้นิดเดียวนิดเดียวนี่เอง นิดเดียว เนาะ <coughs> วันนี้เราต้องตื่นสายทุกวันเลยเนาะ นี่ เขาน่าจะเป็นพี่นะคนเนี้ย ติดตามก็ได้ อ๋อติดตามแล้วนี่นะ อ๋อ อันนี้คือเขาเพิ่ง เปลี่ยนรูปภาพ มาดูพี่ Thanks for watching ดีกว่า
อย่าลืมปิด Auto Delete นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเกมอัปเดตแล้วมันเปิด Auto Delete ให้เอง พอคนไปเปิดสัตว์เลี้ยงปุ๊บสัตว์เลี้ยงหายเพราะว่ามันลบเองอัตโนมัตินะฮะ โอเคเปิดดูก่อนว่ามันหายไหม
ดูนี้ก็ได้
โซ่หลุดอีกแล้วหลุดทุกวันเลยไม่ขี่แล้วจักรยานให้แม่ซื้อรถให้ขับดีกว่าก็จะได้ไม่ต้องหลุด <laughs> น้องนี่ฉลาดจริงๆ เบื่อจังเลย หลุดได้ทุกวี่ทุกวัน
ชิต้า พี่ชิต้า
ว้ายไม่รอด
เอาแรงเลยเฮ้ยพี่หมุนนี่พี่โดนอ่ะ
หนาว
สวยแล้ว เมื่อกี้ที่พี่ไว้เหรอจ้ามานี่แล้วมา
<laughs>
มามามาเล่นต่อเล่นต่อเนี่ยยังไม่โดนเลยอยากโดนมั่งอ่ะ
เออจัดให้พี่ต้าหมุนเลย เอาตัวเองโดน มามามา
ไป เฮ้ยของหนูนั่งดิ
เอา ดีดีโอ้
เล่นอะไรกันเนี่ยเสียงดังไปถึงปากซอยนู่น
แม่เวอร์เกินไปแล้ว
ใช่มันจะดังอะไรขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ก็เวอร์ไปงั้นแหละ เออเนี่ยซื้อลูกชิ้นมาให้
คือเราควรจะเปิดคลิปได้อะ เนี่ยมันไม่ให้เปิดคลิปควรจะเปิดคลิปได้แต่ละอัน ใช้เวลานาน
น้องไปไหนเนี่ย
น้องเหรอแม่เมื่อกี้ชิวเห็นอ่ะปั่นจักรยานเล่นเด็กข้างบ้านนู้นอ่ะ
แต่เราชอบช่องนี้มากเลย ก็ดูสนุกดีนะ
อ้าวเหรอ ถ้ายังไงกินลูกชิ้นอ่ะแล้วก็เหลือไว้ให้น้องด้วยนะเดี๋ยวแม่จะออกไปทำธุระข้างนอก
และกินเลยดีกว่า
มามาแบ่งกันแบ่งกัน เอาไปคนละไม้สองไม้ไป
เออมาแล้วกัน หอมอ่ะ
โอ้โห
สามไม้เหรอ
พี่ตัวใหญ่กินเยอะ
เฮ้ยแล้วของน้องอ่ะ
เออ โหยพวกเราเป็นแม่ด่าเลยอ่ะ ลืมสนิทเลยเนี่ย
โหกินเพิ่มไปหน่อยอ่ะเหลือไม้เดียวเองอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
น้องมาแล้ว
เอ้าน้องทำไมเข็นมา
พ่อโซ่มันหลุดอีกแล้วอ่ะพี่เสียง จะให้แม่ซื้อรถได้ขับแล้วโซ่จะได้ไม่ต้องหลุด
โหน้องไอแลมโบเลยไหมจะได้เท่ๆอ่ะ
ได้ก็ดีนะพี่ชิวเฮ้ยหนูแค่พูดเล่นเฉยๆโอ้โหน้องเราแล้วเชื้อเข้ามาเนี่ยกลัวจริงๆเลย มีอะไรให้หนูกินไหมอ่ะพี่ชิวหนูหิวอ่ะ
ก็มีอยู่น้องเนี่ยเหลือไม้เดียวอ่ะ
อ้าวไม่ไม้เดียวเหรอ
อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีหลายไม้แหละ แต่พวกพี่อยากกินเพลินไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกเฮีย กินแค่ไม้เดียวก็ได้ ดีกว่าไม่มีกิน
โหน่าสงสารอ่ะ พี่ชิวอ่ะกินเยอะ
เฮ้ยมั่วพี่กินสามไม้เองชิต้ากินต้องสี่ไม้
โหอย่ามาโทษกันดิ ก็กินกันทุกคนปะล่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันน้องกินไม้เดียวก็พอ
เอองั้นน้องเดี๋ยวพวกพี่มานะพวกพี่อ่ะไปเก็บไม้ที่สวนก่อน
คือเราลืมตั้งนาฬิกาปลุก เราก็เลยตื่นสาย ตื่นสายทุกวันลืม ตั้งนาฬิกา โอ้
ลาวาบักบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant สัก โอ้ แขนจะระเบิด เออ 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 เฮ้ยเก่งมากคนนี้เก่งมาก เฮ้ย เกินเกินเกิน
โอ้โห เรายังเล่นไม่ได้เลยอะ
เก่งมากคนนี้เก่งมากคนนี้เก่งมาก บ้าเขาเล่นได้เหรอ